ดูที่ไทยโพสต์เล่นประเด็นนี้นะครับคุณกมลตระกูลนะครับยกโมเดลฟินแลนด์เบลเยียมแบบอย่างประสบความสำเร็จในการสร้างความเป็นกลางแต่ยูเครนไม่เคยเลียนแบบที่จะทำอย่างนี้บ้าง คุณกมลเขาได้โพสต์ใน Facebook นะครับผมจะไปที่ใจความนะครับผมแช่ตรงนี้ให้ดูมันเป็นช่วงท้ายในบทความนี้ ที่เขายกตัวอย่างโมเดลฟินแลนด์ที่ยูเครนควรที่จะลอกเลียนแบบเนี่ย มันคือการแสดงความเป็นกลางโดยที่มีแนวทางทางกฎหมายที่ระบุไว้ชัดเลย นะสามารถเลือกได้คือคุณกมลเขาบอกว่าประธานาธิบดียูเครนสามารถเลือกได้เพื่อให้เกิดสันติภาพและการอยู่ร่วมกันกับรัสเซียอย่างถาวรเหมือนกับประเทศต่างๆอย่างเช่นที่เบลเยียมและฟินแลนด์ได้ทำไปคราวนี้ผมจะอ่านว่าที่เขาเขียนแนะนำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่ากรอบกฎหมายสำคัญเรื่องนี้ประกอบด้วยสนธิสัญญาสันติภาพปี 1947 กับฟินแลนด์ นะครับกับฟินแลนด์ และข้อตกลงมิตรภาพความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันของฟินแลนด์โซเวียตปี 1948 มาตรา 8 ของสนธิสัญญา 1947 เนี่ยนะฮะของฟินแลนด์กับ รัสเซียในที่นี้ก็คือว่ากำหนดให้ฟินแลนด์กับโซเวียตมันเป็นข้อตกลงเก่านะฮะ กำหนดให้ฟินแลนด์ห้ามองค์กรต่างๆมาโฆษณาชวนเชื่อให้เป็นศัตรูกับสหภาพโซเวียต ต่อมามีข้อตกลงปี 48 แม้จะไม่ได้เป็นการปลอดทหาร แต่ได้กำหนดไว้ในมาตรา 4 ว่าฟินแลนด์นั้นต้องไม่เข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรใดๆที่มุ่งต่อต้านสหภาพโซเวียต สนธิสัญญาสันติภาพปี 1947 กับฟินแลนด์ยังยืนยันอีกครั้งถึงบทบัญญัติของข้อตกลงสงบศึกปี 1944 ที่ฟินแลนด์จะให้สหภาพโซเวียตเช่าฐานทัพเรือเป็นเวลา 50 ปีซึ่งมอสโกขอยกเลิกในปี 1956 ตัวอย่างอื่นๆที่เป็นแบบอย่างประสบความสำเร็จในความเป็นกลางคือเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้สำหรับวิกฤตในปัจจุบัน ได้แก่สนธิสัญญารัฐออสเตรียปี 1955 และความเป็นกลางก่อนหน้านั้นของเบลเยียมซึ่งตกลงกันในการประชุมที่ลอนดอนระหว่างปี 1830 ถึง 1832 ได้กำหนดไว้ตามสนธิสัญญารัฐออสเตรียว่า กองเมื่อกำลังพันธมิตรทั้งหมดได้ถอนกำลังออกจากประเทศออสเตรียก็จะยึดถือความเป็นกลางถาวรโดยเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญและสภาจะต้องทำตามรัฐธรรมนูญโดยรัฐสภาประกาศว่าในอนาคตออสเตรียจะไม่เข้าร่วมกับพันธมิตรทางทหารและจะไม่อนุญาตให้มีการจัดตั้ง ฐานทัพทหารของประเทศใดๆในอาณาเขตของเธอ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเบลเยียมกลายเป็นรัฐที่เป็นกลางตลอดกาลภายใต้เงื่อนไขของการประชุมที่ลอนดอน มหาอำนาจ 5 แห่งในยุคนั้นอังกฤษฝรั่งเศสพรุเซียเยอรมัน ออสเตรียและรัสเซียทำหน้าที่รับประกันความเป็นกลางถาวรตลอดจนการเคารพในบูรณภาพและอาณาเขตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ของอาณาเขตของเบลเยียม จากบทสนทนาและโอเค ที่เขาอธิบายมาเนี่ยนะฮะมันทำให้เราคิดถึงในยุคปัจจุบัน จริง ๆ แล้วยูเครนไม่ต้องเอาตามเบลเยียมฟินแลนด์ออสเตรียอะไรในอดีตก็ได้ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยฟินแลนด์นะฮะรบกับรัสเซียไปแล้ว รอบหนึ่งในช่วงต้น ๆ ของสงครามโลกครั้งที่สองแล้วหลังจากนั้นทำข้อตกลงกัน เมื่อรัสเซียถอนกำลัง แล้วก็ยุติในการสู้รบกัน คือรอบนี้นะฮะตอนนี้ที่รัสเซียบุกเนี่ยในที่สุดสงครามเนี่ยจะจบ แล้วมันก็จะมีข้อตกลงที่ยูเครนเนี่ยแหละจะถูกกดดันจากรัสเซียเองในการทำข้อตกลง ที่จะต้องแสดงความเป็นกลาง ในการที่จะไม่เอาประเทศเนี่ยเข้าร่วมองค์กรอย่างนาโตอีก ผมคิดว่าสิ่งที่คุณกมลดาวเขาได้โพสต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะมันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าพอถึงเวลาเนี่ยถ้าสู้รบกันแล้วสมมุติว่ายูเครนแพ้ รัสเซียยึดได้ รัสเซียจะบีบเองให้ยูเครนเจรจาแล้วถึงเวลายูเครนก็จะต้องยอมรับเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเป็น neutral country เป็น neutral country แปลว่าอะไร แปลว่าไม่มีนะฮะขีปนาวุธหรือทหารของสหรัฐหรือเนโตเข้ามาเหยียบยูเครนไม่มี แล้วก็จะไม่มีทหารของรัสเซียเข้าไปด้วย ไม่ใช่ไปเชิญทหารของสหรัฐ หรือเชิญเนโตมาแล้วก็จัดพาเหรดรถถังไม่มี ไม่มีโรงงานที่ศึกษาอาวุธชีวภาพที่เคียฟและโอเดสซามีไม่ได้ ยูเครนต้องเป็น neutral country จริง ๆ ไม่ใช่เป็นเมืองขึ้นเนียน ๆ ต่อสหรัฐ โดยที่ปล่อยให้อเมริกามาตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดได้ ปล่อยให้หน่วยงานสำนักข่าวกรองกลาง ส่ง sniper เข้ามา หรือมีสวบินมาเยี่ยมเยียน ฝ่าย Ukrainian Nationalist ขวาสุดโต่งที่เป็นแกนนำม็อบ ที่ทำรัฐประหารผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งที่ชาวยูเครนนั้นนิยม ชาวยูเครน สายรัสเซียนิยม นิยมอย่างวิกเตอร์ยานูโควิช จะให้อเมริกามาหนุนให้มีรัฐประหารที่ยูเครน เปลี่ยนผู้นำให้เป็นหุ่นเชิดวอชิงตันก็ไม่ได้ นั่นคือเส้นทาง neutral country ที่ยูเครนต้องเลือกเดิน ถ้าจะให้รัสเซียนั้นถอนกำลัง ผมสรุป brief ให้ฟังเนี่ยให้เซเลนสกี้เนี่ยไปทำตามนี้เลย และถ้าทำตามนี้เลยปูตินถอนทัพแน่นอน